ก็จะถึงไทม์ไลน์อีกหนึ่งครั้งนะครับที่บิ๊กโจ๊กจะได้กลับเข้าสู่การทำหน้าที่ตำรวจหรือรับราชการอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ตัดชอช้างออกไปหนึ่งตัวแล้วนะครับสุรเชษฐ์หักพานวันนี้มีความเคลื่อนไหวโดยรองเต่านะครับก็มีการยื่นสำนวนกับทางปปช.เอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐพัวพันสินบนพร้อมคัดค้านหนึ่งกรรมการปปช.ในการเข้าร่วมสอบนะครับโดยมีความเชื่อมโยงกับทางคดี พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยคณะพนักงานสอบสวนนำสำนวนการสอบสวนและหลักฐานสำคัญเข้ายื่นต่อคณะกรรมการปปช.เพื่อดำเนินคดีดำเนินการกับกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐและบุคคลที่เกี่ยวข้องหลังจากการตรวจสอบพฤติการ การให้สินบนเพื่อแลกเปลี่ยนกับการช่วยเหลือทางคดี บิ๊กเต่าบอกว่าการดำเนินการในวันนี้ประกอบด้วยการส่งมอบสำนวนคดีและการยื่นเรื่องเพื่อคัดค้านกรรมการปปช.1 ท่านโดยขอให้ระงับการเข้าร่วมพิจารณาหรือสอบสวนในคดีนี้เนื่องจากมีข้อเท็จจริงปรากฏว่า กรรมการคนดังกล่าวอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ยังเตรียมดำเนินการยื่นหนังสือรายงานไปยังประธานวุฒิสภาเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของกรรมการปปช.รายดังกล่าวอีกด้วย ท่านรองเต่าบอกว่าคดีนี้จะไม่ล่าช้าเหมือนกับรอบที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งหลักฐานเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กไปยังปปช.แล้วเรื่องไม่เดิมแต่รอบนี้แตกต่างกันออกไปเพราะว่าหลักฐานชัด พรุ่งนี้ 10 โมงนะครับจะมีคลิปจำนวน 10 คลิป ขณะที่ทีมข่าวสอบถามไปยังพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยอดีตลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเจ้าตัวเพียงแค่ให้ข้อมูลและยังไม่พร้อมออกมาให้สัมภาษณ์เพราะต้องรอดูการแถลงข่าวของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน เนื่องจากหลักฐานมี2ชุดมาจากตัวเอง1ชุดมาจากทีมคณะที่ไปสืบสวนสอบสวนมาอีก1ชุด ขอเราฟังก่อนว่าเจ้าหน้าที่จะขยายผลอย่างไรเพราะต้องต่อสู้กันอีกยาวนานวันนี้เนี่ย พันตำรวจภาคภูมิเนี่ยมาพร้อมกับตำรวจอีก2ท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ